มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วงการหมอดู นักธุรกิจสาวโดนหมอดูชื่อดังระดับประเทศ หลอกว่าถูกคุณไสย สุดท้ายเสียทั้งตัวและเงิน ที่ศูนย์ประสานงานเพจสายไหมต้องรอดนางสาวเออายุ 30 ปีนักธุรกิจสาว เดินทางเข้าพบนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด เพื่อขอความช่วยเหลือกรณีที่ตนเองถูกหมอดูชื่อดังระดับประเทศ สำนักอยู่ที่กาญจนบุรีหลอกล่อว่าถูกคุณไสยมนต์ดำ สามีกำลังจะมีเมียน้อย ต้องรีบแก้คุณไสยจนเสียตัวแล้วก็เสียเงินกว่า 14 ล้านบาท นางสาวเอกล่าวว่าตนเองรู้จักกับหมอดูชื่อดังช่วงปลายปี 64 ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย จากนั้นตนได้ลองดูดวงผ่านทางโทรศัพท์ โดยเสียค่าดูดวง 300 บาท ซึ่งตนเห็นว่ามีเรื่องที่หมอดูคนนี้ทักได้อย่างแม่นยำ จึงเกิดความเชื่อถือ ต่อมาในปี 2565 ตนได้ซื้อบ้าน ย่านดอนเมือง จึงได้ติดต่อหมอดูคนนี้มาดูบ้าน มาดูฮวงจุ้ยที่บ้าน หลังจากดูฮวงจุ้ยเสร็จแล้วหมอดูได้ทักตนว่ามีสีหน้าหมองคล้ำคล้ายถูกคุณไสย ตนจึงตกใจและพูดไปว่าอาจารย์รู้ได้ยังไง เพราะว่าช่วงหลังหนูรู้สึกเหมือนนอนไม่ค่อยหลับชอบฝันเห็นสิ่งลี้ลับ หมอดูรายดังกล่าวจึงได้พูดต่อทันทีว่าให้รีบแก้นะ ไม่งั้นจะไม่ทันการ จากนั้นหมอดูได้เรียกให้ตนเองขึ้นไปบนห้องนอน เพื่อทำพิธี2ต่อ2โดยหมอดูให้ตนใส่เสื้อผ้าแบบชุดนอน จากนั้นหมอดูได้นั่งบนเก้าอี้และเรียกให้ตนมานั่งตัก โดยให้หันหน้าเข้ามาหาหมอดู จากนั้นหมอดูได้บอกให้ตนเองทำเหมือนเวลาทำกับสามี โดยหมอดูได้มากอดและจูบลูบที่ลำตัวของตัวเอง จากนั้นตนเองตกใจมาก จึงได้นั่งนิ่งๆอยู่ สักพักหมอดูบอกว่าเสร็จพิธีแล้ว ให้ลองดูอาการว่าหายหรือไม่ หลังจากวันนั้นผ่านไปประมาณ1เดือน ตนเองก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมไม่ดีขึ้น จึงได้โทรศัพท์ไปสอบถามหมอดูคนดังกล่าวอีกครั้ง คราวนี้หมอดูได้นัดให้ไปที่สำนัก โดยอ้างว่าจะให้มานั่งสมาธิไหว้พระ ตนจึงได้เดินทางไปหา พอไปถึงสำนักตนสังเกตเห็นภายในสำนักมีรูปหมอดูคนดังกล่าว ถ่ายคู่กับดารานางเอกนักการเมืองคนมีชื่อเสียงจำนวนมาก จึงเกิดความเชื่อถือเข้าไปอีก จากนั้นหมอดูให้ตนเองทำแบบเดิมอีกครั้ง จากนั้นตนไม่คิดอะไรเพราะคิดว่าเป็นการทำวิธีรักษา ต่อมาช่วงเดือนมีนาคม 65 หมอดูคนดังกล่าว ได้ดูดวงตนและทักว่าตอนนี้สามีตนนอกใจ ไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นหลายคนแล้ว ตนรู้บ้างหรือไม่ พอได้ยินคำนั้นตนเองรู้สึกเสียใจมาก เนื่องจากขณะนั้นสามีทำงานเยอะจึงไม่ค่อยมีเวลาให้กัน จึงทำให้เป็นจังหวะเหมาะที่หมอดูพูด จากนั้นหมอดูจึงเสนอว่ามีวิธีแก้ไขให้รีบเดินทางมาพบด่วน ตนจึงเดินทางไปหาหมอดู หมอดูให้ตนเข้าไปที่ห้องนอนที่สำนัก และให้ตนถอดเสื้อผ้าทั้งหมด และบอกว่าจะลงของเพื่อให้เรียกสามีกลับมาด้วยวิธีการสมสู่ ตอนนั้นตนทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเสียใจเรื่องที่หมอดูบอกว่าสามีมีภรรยาน้อย จึงยอมหลับนอนด้วย หลังจากนั้นหมอดูคนดังกล่าวได้พยายามพูดคุยยุให้ตนตัดขาดจากสามีมาตลอด พูดว่าสามีของตนมีคนอื่น เวลาตนไม่ได้อยู่กับสามีหมอดูก็พูดว่าตอนนี้เห็นว่าสามีกำลังมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ พยายามพูดต่างๆนานา ยุให้บล็อกแชทบล็อกไลน์จนสุดท้ายตนเองเลิกลากับสามี จากนั้นหมอดูบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สามีกำลังหลงผู้หญิงคนอื่นหนักมาก ต้องให้ตนไปคบกับหมอดูทำให้ทำตัวเหมือนกับเป็นผัวเมียกัน เพื่อเพิ่มพลังให้กับตนเอง แล้วสุดท้ายสามีจะกลับมาตนเองหลงเชื่อจึงได้ปฏิบัติตาม โดยระหว่างที่ตนไปมาหาสู่กับหมอ ทุกครั้งที่ไปเจอตนก็ต้องเสียค่าทำพิธีทุกครั้ง ครั้งละหลักพันถึงหลักหมื่นบาท นอกจากนี้ยังถูกหลอกให้โอนเงินไปให้ทำพิธีต่างๆ อีกหลายครั้ง โดยรวมๆตั้งแต่ต้นปี 2565 จนถึงปัจจุบัน ตนเองสูญเงินไปแล้วถึง 14 ล้านบาท นอกจากนี้ตนได้ทราบข้อมูลจากหญิงสาวรายอื่นที่ถูกหลอกลักษณะเดียวกันจำนวนมากไม่ต่ำกว่า 100 ราย ตนเห็นว่าบุคคลดังกล่าวเป็นภัยสังคมมากๆ จึงตัดสินใจเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากนายเอกภพ นายเอกภพได้แนะนำให้ตัวเองรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ สลิปการโอน แล้วก็ติดต่อผู้เสียหายรายอื่นๆ ให้เข้าแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ